สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกนะครับ สวัสดี FC นะครับ สวัสดีผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังกับช่องนะครับศรัทธาปาฏิหาริย์นะครับ ขอให้ปาฏิหาริย์ขอให้สิ่งดีๆเกิดกับชีวิตของสมาชิก FC ทุกคนทุกท่าน นะครับ วันนี้ปังนะครับ ปังมากๆนะครับ เข้าจังๆนะครับ คือเขาเรียกว่าอะไรนะ เขาจะเรียกว่า ล้น <laughs> วันนี้ล้นเลยนะครับ วันนี้มาล้นเลยเนาะนะครับก่อนที่จะเข้าไปในเนื้อหาของคลิปนะครับ อย่าลืมคำเตือนนะ ให้รับชมเพื่อความมงคลนะครับ เพื่อความบันเทิง เพราะตัวเลขนะครับ ก็เป็นเลข มงคลนะครับ นำตัวเลขไปใช้ให้เกิดความมงคลเท่านั้นนะครับ และ ที่สำคัญนะครับ การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายทางช่องเราไม่สนับสนุน นะครับ เลขเป็นเลขมงคล การวิเคราะห์ก็เป็นความเห็น ส่วนบุคคล นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ถ้าใครชอบก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตาม Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ ให้กับทางช่องศรัทธาปาฏิหาริย์เพื่อเป็นกำลังใจถือว่าเป็นค่าครูนะครับ ทุกคนทุกท่านเนาะ และก็ดูแบบ ไม่ข้ามนะครับ เพราะแค่ก็ประมาณ 10 นาทีนิดๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นค่าครูกันนะครับ ส่วนใครอยากจะเป็นสมาชิกกับทางช่องเราก็ ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ใน ที่แสดงความคิดเห็นได้เลย นะครับก็จะมีหลายระดับนะครับ อยู่ที่ความสะดวกทุกคนทุกท่านเนาะนะครับ ก็สูงสุดเลยก็ได้ <laughs> นะครับ ถ้าใครปังแล้วใครเฮงมากก็จัดไปสูงสุดไปเลยนะครับ ทุกคนทุกท่านสำหรับวันนี้นะครับ เปิดหัวกันก่อนนะครับ เปิดหัวกันก่อน เป็นการวิเคราะห์เลขมงคลฮานอยนะครับ ประจำวันที่ 20 นะครับผม ประจำวันที่ 20 นะครับ เดือนกรกฎาคมนะครับ เดือนกรกฎาคมเนาะ วันนี้นะครับ โอ้โหนะครับ ผมยังโอ้โหมาเยอะมากนะครับ วันนี้ผมว่าแล้วนะครับ วันนี้สมาชิกนะครับ ตั้งแต่ระดับต้นขึ้นไปนะครับ เรามาดูกันนะครับ ใครที่ดูไม่เป็นนะครับว่าโพสต์นี้มันอยู่ตรงไหนนะครับ เข้าไปที่หน้าช่องนะครับ เข้าไปที่หน้าช่องนะครับ เห็นไหม ช่องศรัทธาปาฏิหาริย์นี่แหละนะครับ แล้วก็ไปที่คำว่าชุมชนนะครับ แล้วเข้ามันจะเห็นนะครับ มันจะเห็นโพสต์เนี่ยนะครับ ผมจะโพสต์ เห็นไหม3 ชั่วโมงที่แล้วนะครับ ประมาณระหว่างช่วงเวลา 4:30 ถึง 5 โมง นะครับ ผมจะโพสต์ให้เห็นไหมครับ วันนี้คืออะไรนะครับ ดูนะ ดูนะเดี๋ยวผมจะรันบนให้และกรุณาดูในคอมเมนต์ด้วยนะครับ ดูในคอมเมนต์ด้วยนะครับ คอมเมนต์ผมปักหมุดไว้เห็นไหมครับ มีวันนี้ที่ผมแยกเวลาให้นะครับ นี่ 17 นาฬิกา ตัวไหนครับ 919897 ออกอะไรครับ ออก 89 นะครับ หนักอัดพี่น้องนะครับ 18 นาฬิกานะผมให้3ตัวนี่เนี่ยไม่มา3ตัวตัวนี้นะครับ มันเป็นบางวันนะที่ผมจะพิมพ์ตัวนี้ให้นะ บางวันก็จะไม่ได้พิมพ์ให้นะครับ เพราะว่าผมจะดูนะครับ มันเป็นเลขมงคลนะทุกคนนะครับ ออกอะไรครับ 393ครับผมบอกอัดอะไรครับผมบอกอัดอะไรนะครับผมบอกอัดอะไร พี่น้องกับหามครับกับ3ครับเป็นไงครับนี่นะครับทีนี้มาดูของทุ่มหนึ่งผมบอก4มาแรงมากครับ ผมคิดว่าน่าจะ49 40ไม่มานะครับผลออกอะไรครับออกอะไรครับ646ครับให้49ตับแตกเป็น46นะครับแล้วก็อัดหามอีกครับเป็นไง นะครับนี่4เข้าอีกนะครับผมนะก็โอเคนะครับนะแล้วที่ดูเรามาดูผลรวมกันนะครับสมาชิก ทั่วไปนะครับ FC ที่ดูกันก็ มาเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าไม่มาเลยนะครับไม่ใช่ว่าจำเป็นต้องสมัครสมาชิกไม่ต้องนะครับไม่ต้องมันก็อยู่ในนี้แหละครับมันจะมากจะน้อยก็แค่นั้นคือสมาชิกเนี่ยนะครับเขาน่าจะเข้าใจนะครับคือเข้าใจถึง เลขมงคลนะครับ ถ้าสมมุติว่านะครับผม เปิดให้เห็นได้ทุกคนโดยที่แบบเข้าถึงกันนะครับ ก็คือบางคนก็จะไม่ชอบนะครับก็จะไปว่าผมไม่อยากให้บรรยากาศ ที่เป็นความมงคลเสียไปบรรยากาศที่ดีเนี่ยเสียไปนะครับมันแน่นอนมันต้องมีคนชอบและคนไม่ชอบมันเหรียญมันมี2ด้านนะครับก็ต้องเข้าใจผมนิดนึงนะทุกคนทุกท่านก็มันมีความเสี่ยงดูเห็นไหมมันก็ไม่ได้เข้าทุกอันแต่ว่ามันเข้าตัวที่หนักๆนะครับไอ้ที่ผมบอกพิเศษเช่นว่าพี่น้องหรือว่าหามหรือว่าเบิ้ลเนี่ยผมก็ไม่ได้สั่งทุกวัน นะครับไม่ได้สั่งทุกรอบผมอาจจะเจาะจงลงไปนะครับคนที่เป็นสมาชิกนะครับเขาจะเข้าใจในส่วนนี้นะครับ เนาะก็โอเคนะครับผมอ่ะมันเป็นเรื่องมงคลนะครับถ้าเราดูให้มันเครียดมันก็จะไม่มงคลนะครับ ไม่ใช่สูตรนะครับอ่ะมาดูกันนะครับ4โมงนะครับออก2 5 1นะครับ53ฉะนั้นมันก็จะคาดว่าน่าจะมา5นะครับ1และ3นะครับคาดว่าน่าจะโผล่มาภายใน3เวลานี้แต่สมาชิกผมก็ได้ให้ดูแล้วเนาะให้ดูแล้วก็คือมีตัวนี้ นะครับ2เด่น2กับ3นะครับตัวรองก็คือเลข4นะครับอัดพี่น้องนะครับพอนอ นะครับพอนอกับหามนะครับผมนะครับและก็ตามเวลาก็ให้ดูแล้วเมื่อกี้นะครับผมเนาะเวลาไหนผมบอกอะไรนะครับผมยังอยู่ในหน้าจอคอมแล้วก็สามารถให้ดูได้นะครับผม รอบแรกมาไหมครับ51กับ53ไม่มาแต่ผมเสียดายนะครับผมให้251ดูออกผมให้123แล้วก็124 127นะครับออก125นี่ นะครับดีไม่ออก126อีกเย้ยไปอีกข้ามเลยโดดข้ามนะครับเนี่ยข้ามไปตัวหนึ่งอีกแต้มเดียว นะครับ อ่ะทีนี้มาดูกันนะครับรอบ5โมง นะครับ5โมงผมบอกตัวไหนบ้างนะครับพิเศษนะครับ2กับ9ถูกต้องไหมครับมาออกอะไรครับ70089ครับ นี่89ปึ๊บ นี่0มีไหมไม่มี7ก็อยู่คนละตำแหน่งนะครับ ตอนนี้ยังไม่มานะครับนี่ที่ผมบอกให้ดักนี่ยังไม่มาบางวันนั้นก็มาเยอะนะครับเมื่อวานนี่ก็มา1ก็ยับเลยวันก่อนนี่ก็มา0กับ2เห็นไหม นะครับมันก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ นะ ทีนี้มาดูสมาชิกครับ2 3 4นั่นก็ไม่มาเหมือนกันเห็นไหมแต่นะครับตัวที่หนักๆนะครับหนักๆคือกำลังหนักๆคือตัวไหนครับพี่น้อง ผมว่าจะกดเบิ้ลแล้วนะครับผมว่าจะพิมพ์เบิ้ลให้แล้วนะครับเรียบร้อยครับพี่น้อง89ครับ พี่น้อง89นะครับอ่ะทีนี้มาดู6โมงครับ6โมง ผลนะครับ39380นะครับ มาไหม6โมง429มาเลข9ครับ93ไม่ได้ประกบให้นะครับผมไม่ได้ประกบ3ให้เลยนะครับ39380อ่ะ3มาเห็นไหม มาแล้วโผล่มาแล้ว3ตัวนะครับแต่สมาชิกครับเป็นไงครับ นี่ครับ เข้าในตัวเด่นเลยครับเพราะเด่น2กับ3ครับ3เด้งครับ ปึ๊บปึ๊บอันนี้ก็มา1ตัวเพราะว่าถ้าไม่ได้บอกเวลาถ้าไม่ได้เป็นตัวเด่นนะครับก็3มาฟึบตัวนี้ไม่ต้องขีดแล้วกันแล้วตาลายนะครับ4ไม่มา2ก็ไม่มาเนาะนะครับและที่สำคัญครับผมบอกอัดตัวไหนก็คือ หามครับ เรียบร้อยนะครับ เข้าหามนี่คือแตก3ตัวนะครับ หามนี่มีทั้งหมด90ชุดนะครับ มีแค่90ชุดนะครับหามนะ เบิ้ลหลัง ก็90นะครับเบิ้ลหน้าก็90เบิ้ลหลัง90หาม90เบิ้ลหน้าก็90ชุดนะครับ93 27 270 280ชุดประมาณนี้นะครับ270อ่ะ นะครับ270ดูนะครับนี่ระหว่างที่ผมทำคลิปโอ้โหดูไอ้สมาชิก <laughs> ช่องพิมพ์มาบานะครับมันเข้าจริงครับวันนี้ผมยังตกใจเลยนะเข้าหามนี่ครับเรียบร้อย ที่สำคัญนะผมบอกอัดด้วยดินะครับ ผมว่าแล้วถ้าผมไม่มั่นใจก็ ไม่ต้องนะครับก็ไม่ต้องนะครับ ถ้าผมมั่นใจเลยว่าคาดว่าเขาน่าจะมาเนี่ย ผมก็จะพิมพ์ให้นะครับผมไม่ได้พิมพ์ทุกวันไอ้พวกหามกับพี่น้องกับเบิ้ลเนี่ยนะครับ มันก็จะมีไม่มาบ้าง ก็มี นะครับทีนี้มาดูทุ่มหนึ่งครับทุ่มหนึ่งผมบอก7ตัวเดียวไม่มาอีกนะครับ4ไปโผล่มาครับโผล่มาเฉยนะครับออก6 4 6นะครับ3 1 4ไปมาตัวนู้นเสียนะครับ แล้วนะครับมาไหม นี่ครับเห็นไหม นี่มาทั้ง3มาทั้ง1เลยเห็นไหมครับผม นี่ออก3 1ด้วยเป็นไงนะครับขอให้มีศรัทธาปาฏิหาริย์จะให้เกิดนะครับปาฏิหาริย์จะไม่เกิดกับผู้ที่ไม่มีศรัทธาเพราะว่าเขาไม่เชื่อในความดีไม่เชื่อ ในตัวเองนะครับผมไม่ได้หมายความว่าให้เชื่อ ผมนะครับให้เชื่อตัวเองนะครับว่าตัวเองควรจะเชื่อแบบไหนนะครับให้ใช้วิจารณญาณและสติสัมปชัญญะ นะครับอ่ะ46ใช่ไหมเรามาดูตัวนี้มีไหมครับสมาชิกครับผมบอก2 3รอง4ครับมาอีกแล้วครับ มาทั้งเด่นมาทั้งรองครับ ทำไมไม่ออก3 4ให้เลย เรียบร้อย นะครับ ทีนี้มาดูครับผมบอกอัดตัวไหนครับ โอ้โหนะครับ ถ้าผมบอกว่าเบิ้ลหลังอีกเนี่ยเข้า3ตัว3รอบเลยครับ เรียบร้อยครับวันนี้นะครับ อัดพี่น้องมา89นะครับอัดหามมา393และก็646นะครับโอเคอยู่นะครับสำหรับตัวเด่นก็ เข้าอยู่ในส่วนของ98ก็รอบแรกตามเวลา9นี่มาตามเวลาเลย นะครับก็มันอยู่ที่ว่าใครจะทันรอบไหนนะครับดูในคอมเมนต์ได้นะครับไม่มีใครทันทุกรอบนะครับไม่มีการทันทุกรอบบางวันมันก็เข้าเยอะเนี่ยเหมือนเมื่อวานนะครับเมื่อวานก็ออก98กับ80วันนี้ก็มา98กับ80อีก เห็นไหม ซ้ำอีกแล้ว นะครับซ้ำอีกแล้ว908นี่3วันแล้วนะครับนี่809ปุ๊บเห็นไหมรอบวันที่17เนี่ยเข้ามารอบ5โมงไอ้มา4โมงปุ๊บแล้วก็ย่นมารอบ5โมงเมื่อวานนะครับวันนี้มา6โมงเนี่ย6โมงกับ5โมงพรุ่งนี้รอดูนะจะมารอบสุดท้ายไหม มันคือจะไหลลงมาเรื่อยๆนะครับจะไหลลงมาเรื่อยๆรอดูนะครับรอดูนะนี่ก็09เห็นไหม09มาตัวนี้ วันก่อนไล่ไป09แล้วมันทุ่มหนึ่งแล้วใช่ไหมแล้วก็วนไปข้างบนทีนี้ วนไปข้างบน <laughs> นะครับแค่ผมสังเกตเล่นๆนะครับ ทุ่มหนึ่งเนี่ยนะครับผมบอก4หนักมากเนี่ย สุดมากนะครับสมาชิกนะครับให้ดูแล้วนะตั้งแต่ทีแรก นะครับ ให้ดูแล้วนะครับตั้งแต่ทีแรกมีสมาชิกถึงแสนไหมนะครับ ปังแสนไหมนะครับมาพิมพ์ให้กำลังใจหน่อยนะครับขอชื่นใจหน่อย3งวดที่310นะครับ งวดที่310อันนี้ก็เข้าจริงนะครับ ทีนี้มาดูกันนะ <coughs> พรุ่งนี้วันพุธก็ตรงกับสลากเนาะสลากกินแบ่งนะ ไอ้สลากกินแบ่งลาวนะครับไม่ใช่สลากกินแบ่งไทยนะครับ9 901 901อีกตัวหนึ่งผมอยากให้มาเยอะๆนะครับ รอบสุดท้าย905 3นะครับ90 98 91 01 08 03 12 13 17 34 32 37 ผมว่าแล้วนะครับถ้าเมื่อวานนะครับแล้วของวันนี้เนาะนะครับผมลงวันนี้ของวันที่19ผมขีดเส้นผิดผมว่าขีดผิดทีไรยับทุกทีนะครับ คือล้นจริงครับวันนี้นะครับมาล้นจริง นะ วันที่20นะครับ เดือน7 901 902 137 123 012อันนี้ที่นอกเหนือจากนี้นะครับ9 0 1 9 0 1 3 7ที่นอกเหนือจากนี้ <coughs> ตัวเดียวนะครับผมเลข9นะครับก็โอเคเนาะนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับการวิเคราะห์เลขมงคลของฮานอยนะครับจำที่20นะครับถ้าชอบคลิปดีๆถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมนะฝากกดติดตาม Subscribe ด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับถ้าไม่กดกระดิ่งจะไม่ทันคลิปใหม่ๆนะครับเวลาผมลงคลิปใหม่ก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะนะครับส่วนสมาชิกนะครับใครอยากจะสนับสนุน support เป็นสมาชิกกับทางช่องเรานะครับก็ใน ความคิดเห็นด้านล่างได้เลยนะครับขอบพระคุณที่ติดตามรับชมรับฟังโชคดีทุกคนทุกท่านสวัสดีครับ